อะไร
ทำอะไรก็ได้แล้ว
มึงทำอะไรเนี่ย
แล้วก็อะไรขาวใส ขาวอมชมพูได้เลยอย่าฟลู
ไทยอินเดียฟูนะคะ
อย่าฟลูเวอร์
ใช้แล้วดีไหมคะ
ใช้แล้วดีค่ะมีกลิ่นสาบนิดหน่อย กรุบกริบ
แต่มันเหม็นนะเว้ยมึง
มันเหม็นมันเหม็นมันมีอะไรที่มันดีกว่านี้ไหมล่ะ
เหม็นรักแร้มึงอ่ะไม่ใช่มันไม่ได้เกี่ยวกับยาอุ้ยดำ คือทุกวันนี้ไปทำงานนะนอกจากพอกตัวแล้วยังต้องพอกยาคูเข้าไปอีก
เปลี่ยนตัว
อุ้ยรักแร้ดำมาก
ไป ไปแล้วไปแล้ว
จะบอกตัวช่วย เดี๋ยวหาให้แป๊บนึง ไอตัวเนี้ย
บอกหน่อย
เคยเห็นไหม อันคือเขาอีกใช่ไหม
เคยลงอยู่
ไม่เกี่ยวมึง ตัวเนี้ย คัพ เค้ก
ไหนไหนไหนเขาโพสยังไงไหนขอดูหน่อย
เออโพสอ่ะ ดำมาก อันเนี้ยตัวเนี้ยมันทาแล้วมันทำให้ไม่มีกลิ่นตัวชอบ ทำให้ไม่มีกลิ่นตัวแล้วก็ ทำให้ในประมาณเจ็ดวันอะทาไปเถอะทาไว้ทิ้งไว้คืนหนึ่งอะมันจะขาวขึ้นเรื่อยๆ เพราะว่าชีเค้กเป็นคนมีกลิ่นตัวแล้วรักแร้ยาวมาก ลองทาดูไหม เดี๋ยวทาให้ดูทาอย่างงี้
โอ้จะเป็นคนทาครีมเยอะอีกแล้ว
มิวสิก คัพ เค้กเป็นอย่างงี้
ไม่ได้ไปกินเหรอ
ไม่กินก็ได้เผื่อจะได้ขาว มึงมันโจ๊ะ
อะไรกอดใครกอดใครเว้ย มันไม่มีกลิ่นนี่
เอามา เราจะมาทาให้ดู อันนี้คัพ เค้กฝากกูไปไหน มันจะชอบขโมย อันนี้นะไปหาซื้อกันเอาเองนะไม่ได้ขายนะอืม อันนี้จ้ะ แล้วก็อย่างเงี้ยทาตอนคืนนะ ทาไปมันจะขาว
ทาก่อนนอนเหรอ แล้วถ้านอนกลางวันนะ
เจ็ดวัน
เจ็ดวันทำไมเน่า แล้วอะไรเน่า
นี่นี่มึงคือไปไหนคือไปไหน
เรื่องของกู
รักแร้ดำมากมาท้ายมา เฮ้ยคนรักแร้ติด
ไม่มีไม่มี
มันไม่มีกลิ่นมึงแล้วมันทำให้รักแร้มึงไม่มีกลิ่นด้วย
เจ็ดวันดีเลยใช่ไหม
เออคัพ เค้กนะคัพ เค้กฟังดีๆนะคัพ เค้กนะ
คัพ เค้ก
เป็นแบบนี้
งั้นคัพ เค้กก็ต้องให้อีเค้กไปใช้ก่อนแป๊บ
เออเดี๋ยวให้เค้กไว้ใช้ก่อนแป๊บเป็นแบบนี้
ถ้าใช้ดีเดี๋ยวมาบอกถ้าตัวเนี้ยเอาค่าอยู่ รอด แต่ เอาไม่อยู่ ตกรอบ
ไม่จริงๆก็แบบสารส้มอะไรเงี้ยก็เยอะนะแต่ว่าไอ้ตัวเนี้ยมันมันมันโอเคมันทำให้ไม่มีกลิ่นแล้วมันทำให้ขาวขึ้น คนที่มีปัญหาเรื่องรักแร้อะส่วนใหญ่จะไปเลเซอร์ไปอะไรอย่างเงี้ยแต่ตัวนี้มันก็ช่วยได้ แต่แต่อีเนี่ยมันดำจริงๆนะมัน
มึงมันไม่มีกลิ่นนี่
มันไม่เกณฑ์มันไม่เกณฑ์ ห้ามแดก
อย่ามายุ่งกูจะไป